ถึงทองนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
พ่อโสธรนะ เก็บเงิน
โดรนทำงานแล้วครับ ที่วัดเนินกระบก
แม็กทีเดียวก็พอนะ รถแข่ง
ชลบุรีครับ พี่น้อง
มาด้วยกัน โยมใส่รับก็ได้ เชิญเลยจ้ะ นะ ทำบุญตามกำลังศรัทธานะ ท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าภาพสร้างเมรุนะ เชิญด้านนี้ได้เลยนะคุณโยมนะ มาเป็นเจ้าภาพสร้างเมรุกัน
งามๆ พี่น้อง
ไร้มลพิษ เมรุหลังใหม่นะ หลวงพ่อกำลังจะเก็บเงินนะ เก็บเงินจ่ายนะ จ่าย
บ่ไหนมันอยู่ดีๆ มันเป็นโนนเจ้าก็ขึ้นซื่อๆ เนี่ยเนาะ นี่ดีว่ะ งามดีว่ะ วัดไหม เป็นเรียบมาเบิดแล้วก็มาโนนอันเดียว ถ้าบ้านเฮาเขาจ้อง
เขาจ้อง
เออ แต่เขาจ้องเฮาว่าสูงกว่านี้บ่
มันสูงนี่
สูงกว่านี้เด้
ยางเมื่อย
โอ้ แต่อันนี้ก็บ่ ฮะ สองชั้น
เราก็จะไปแค่จะมาเป็นพระป่ากันก่อน มาเป็นเจ้าภาพสร้างเมรุร่วมกัน
ไฟแล้วหมดแล้วจ้ะนะ
ขอคนละหนึ่งกองบุญ
โอ้ ย่างขึ้นมาซื้อเฮียหลังออกเลยเนาะ
นะ หรือจะเข้าไปบูชาหลวงพ่อสมปรารถนาก็เข้ามาทางนี้นะ เข้ามาซื้อดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทอง
เอ้ย วันนี้ดีเลยปะ มุมกินกาแฟอหย่างเป็นนั่นน่ะ
เข้าไปเจอ
นี่ ฮะ เออ มุมกาแฟ สมัยนี้เฮ็ดง่ายเนาะ หลังคาเว้ย เอาเหล็กก็ว่าได้มา แท็กไว้แล้วก็พ่นสีเอาโลด ง่ายดี เฮ็ดง่ายๆ แต่กี้ต้องไปทาสีพ่นสีกัน แต่นี่มันโน่นนี่นั่น โอ้ หลายเรื่อง ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้วเพิ่น
ที่เอาแม็กแม็กนี่จากคุณโยม โยมแม่จ๋า มาแม็กนี่เป็นแม็กเลยนะ ทำบุญ 100 เดี๋ยวรับหลวงพ่อโสธร
บรรยากาศวัดดีดีพี่น้อง
ขอให้ร่ำขอให้รวยกลับไป ขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่ เอาวันนี้หวยออกไหมจ้ะ ถูกไหม แม่บอกว่าถูกก็มาถูกครับ แต่พูดเลยไม่บอก เออ วันหลังจะได้ถูกนะ เออ บางทีบุญบารมีเรายังไม่ถึง เออ ลาภก็ยังไม่มา เพราะฉะนั้นเราก็มาบุญบารมีกันก่อน บุญบารมีตรงนี้ส่งผลให้เราพบแต่ความสุขความเจริญ นะ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา
ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล
ขอให้ได้ทอง นะ มีเงินไหลตามทองไหล
ห้องน้ำห้องท่าบักหลายพี่น้อง มีตั้งแต่หน้าวัด กลางวัด หลังวัดครับ
เข้าไปแล้ว เข้าไปเจอหน้ากันก่อน
บรรยากาศ
ตอนนี้หลวงพ่อท่านก็ขึ้นประจำธรรมาสน์กันหมดแล้วนะ
โอ้ สูง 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 บ่ธรรมดาเด้ โอ้ โบสถ์ก็เฮ็ดงามครับ แต่บ่รู้ว่าโบสถ์เก่าโบสถ์ใหม่จั่งใดบุญละเนี่ย
เจ้าภาพสร้างเมรุ เชิญด้านนี้นะคุณโยมนะ ติดผ้าป่าสร้างเมรุกัน
อาหารมาแล้ว
ขอคนละหนึ่งกองบุญนะ ขอคนละแบงค์คนละใบ คนละหนึ่งกองบุญ ติดผ้าป่าสร้างเมรุ
ก่อนเลย
เจ้าหน้าที่ต่างๆ ครับ จุดต่างๆ นะครับ เจ้าหน้าที่จราจร เจ้าหน้าที่ทางคณะกรรมการวัด อาหารมาที่จุดครับ จุดรับอาหารได้เลยนะจ๊ะ นะครับ เจ้าหน้าที่ต่างๆ ครับ ที่ทางวัดจันทบกของเราไปรับอาหารได้เลย จุดที่บริการอาหารนะจ๊ะ ของวัดจันทบกของเรานะครับ
เออ เฮ็ดดีของเพิ่นเนี่ย พี่น้องเห็นความอลังการของห้องน้ำครับ ได้เต็ม ได้หม่องนอนดีแล้วให้เต็มไหม โอ้ รายการใช่ไหม
รับประทานอาหารนะ มาเอาอาหารของเรานะ ที่ทางคณะกรรมการจัดเตรียมไว้
ไปดูพี่ดีกว่า
ไปดูแลตรงจุดต่างๆ อันนี้ก็เป็น เจ้าว่า
ร่วมทำบุญ
จัดเตรียม
รู้กันเด็กคนแก่เตรียมพ้นได้เลยนะ
จ๊ะ ทำบุญด้วยพี่จ๋าเดินทางมาแล้ว ก็ขอกันครับ คนละ 20 บาท มาร่วมกันนะ กองบุญสร้างเมรุ ผ้าป่าลอยฟ้าสร้างเมรุ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนได้เลย
เพราะว่าเมรุหลังปัจจุบันนี้ที่ใช้
คนละ 20 บาท 20 บาท ได้บุญด้วย ได้ของสมนาคุณกับทางวัดด้วยนะครับ วันนี้ได้ของต่อเลย
คนละเล็กคนละหน่อย คนละนิดคนละหน่อย ถือว่าไม่มากมายจนเกินไป เจ้าภาพเมรุหนึ่งหลังนะ 20 ปี 30 ปี 50 ปีผ่านไป มีคนมาใช้ฌาปนกิจนะ มีคนมาทำกิจกรรมที่ฌาปนสถานนะ เราก็ยังได้อานิสงส์ ยังได้ผลบุญของเราอยู่ เรียนเชิญจากทางด้านนี้นะ ผ้าป่าสร้างเมรุนะจ๊ะ ผ้าป่าสร้างเมรุเนาะ มีมากก็ทำมาก มีน้อยก็ทำน้อย
แวะซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยจ้า
ผ้าป่าลอยฟ้าสร้างเมรุ
โอนได้สแกนได้
ลอยฟ้าสร้างเมรุ
น้องเบิ่งความชัน
อะไรที่ทำกับคนตาย อะไรที่ทำกับผู้เสียชีวิตนะ ถือว่ามีอานิสงส์มาก
โอ้ย ย่างขึ้นนี่จะปวดขาเลยเนาะ
แบบไม่พรรณนา แบบไม่พรรณนาเลย เตรียมจะกับเราโยนก้อนหิน
แต่ห้องน้ำเฮ็ดดีดีว่ะ
กระจายไปทั่วนะ กระจายรอบทิศทาง
น้องเริ่ม
เลยนะ เรียนเชิญจาก
ทยอยมาแล้วครับ
กันไว้นะ คนละเล็กคนละน้อย คนละนิดคนละหน่อยนะ 20 บาทเท่านั้นนะ กองบุญสร้างเมรุตรงนี้นะ มาสั่งสมบุญสั่งสมบารมีกันไว้นะ เช่นกับดอกไม้นะ เราทำบุญ
เราได้เลยนะ 20 บาทเท่านั้นเลย
เขาก็บานของเขาเองนะ เราก็
ได้ทำบุญด้วย ได้ลุ้นโชคลุ้นรางวัลกันด้วยนะครับ เรียนเชิญนะ
100 บาท ถึงเวลาดอกไม้ก็บานเหมือนกัน
ผมงึดหลาย ผมบ่คิดว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดห้องน้ำอยู่หม่องที่มันความเอียงมันหลายขนาดนี้แหม แต่ห้องน้ำข้างในโคตรดีเลยพี่น้องเอ้ย โคตรหรูเลยครับ เฮ็ดดีๆ ห้องน้ำข้างในก็หรู ห้องน้ำข้างเทิงก็หรู เออ มานั่งถ่ายรูปเด้ ป๊าด มึงว่าระดับน้ำ มึงว่าหลอกตาเขาบ่ คือยังมาเจิดขึ้นเนี่ยนะ ว่าระดับน้ำอะ บ่ ระดับน้ำที่จริงว่าไหนปรับลงมากว่านี้จาก
ต้องยิงไปจากเต็มที่มันก็
บ่ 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 มึงเบิ่ง มันหลอกกับห้องน้ำเด้ มันหลอกกับห้องน้ำอยู่เด้ ว่าบดว่าอันนี้เอียงอยู่เด้เนี่ย
เอียงอะ
มันเจิดขึ้นอย่างนี้ ระดับน้ำที่จริงมันต้องลงมาอีก กูคิดไว้ดอกวะ <laughs> นี่ครับ โอ้ ห้องน้ำเลย ปรับระดับมาสุดยอดเลยครับ ยังดีนะครับ
ด้วยเนาะ 20 บาทก็ตะกรุดข้อมือนะ วัตถุมงคลทุกชิ้นทุกอัน ทางท่านเจ้าอาวาสนะ ก็เอาไปเข้าพิธีพุทธาภิเษกหลายๆ ที่หลายๆ วาระ เชิญเลยนะ จะทำบุญถวายสังฆทานก็ทำได้นะ พระคุณเจ้าคณะ
โอ้ย ย่างขึ้นมาก็ปวดขาพี่น้อง ย่างลงไคเนี่ย เออ สั่นทำไดพี่น้องวะ ตั้งแต่เกียร์ 1 ละ ผมว่า เกียร์ 2 นี่หนาว หนาวเลยแหละ โอ้ สั่นกว่ามอเตอร์เจ๊กชัยภูมิอีกว่ะ สวัสดีครับแม่น้อยครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ